นี่คือการทำกรอบรอยนะครับกรอบรอยมันจะเหมาะกับรูป art art อ่ะ อีทอีท จี๊ดจี๊ด อันนี้เป็นรูปใช้ว่านะครับ ถือเป็นการช่วยแรงงาน นอกโลกเขาไม่ใช่ต่างดาวเขาคือคนนอกโลกเพราะฉะนั้นเรา ชื่ออะไรครับชื่ออะไร ชื่อมึงอ่ะ พูดสิ อ๋อเขานี่แน่ๆครับเขาเป็นคนต่างไม่ใช่ต่างดาว <laughs> คือต่างดาว น่าจะ นอกกาแล็กซี่ไปเลย กันจริงๆผมก็ทำผมคนเดียวแหละไอ้ที่เขาเป็นโรคจิตที่เห็นผมไม่ได้ก็จะเข้ามาเสือกมายุ่งอย่างเงี้ยแหละ ผมก็เลยได้ความคิดว่าเดี๋ยวทำอะไรแล้วก็ พิเศษก็เสียงดังอย่าง เนี่ย ร้านผม ดูนะเริ่มจากไม่มีเลยนะเดี๋ยวค่อยดูนะ มันจะไม่มีก่อนนี้ไม่ใช่เหี้ยเดี๋ยวมันต้องมีดิ จะหาไม่รู้ตอนนี้ ถ้าคิดว่าทุนมันคือปัญหาก็คงรู้จะจบอีท่าไหน นะครับอันนี้คือ จริงๆอ่ะนี่ถ้าใครเอามือมาลูบดูนะมันจะเหมือนแบบว่ามันจะหนืดติดมือมันคือเราเรียกว่าสติกเกอร์ฝ้า หรือว่า บางคนนะเขาก็เรียกว่าฟิล์มซึ่งจริงมันคือสติกเกอร์นะ ไม่มีแล้ว พูดไม่ได้เลยชวนคุยตลอดไอ้ชิปพี่อะ <laughs> นะครับเนี่ยว่ารูปดูแต่นี้ยังไม่เสร็จนะเพราะว่า เดี๋ยวมันต้องเนี่ย ต้องถูกรอบให้มันเสมอใช่ไหมครับแล้วก็ติดขอบ แล้วก็ตัดเส้นเสร็จแล้วก็ แล้วรูปนี้มันไม่ใหญ่มากถ้ามันใหญ่มากก็จะต้องแบบ ตีไม้ กันมันงอ ตอนนี้หมดแล้วไม้เมื่ออุปกรณ์วัตถุดิบไม่มีตังค์จะซื้อนั่นไงรับทำป้ายบ้านเลขที่กับผมเห็นป่ะ เห็นอยู่นะ ตอนนี้เรา เหลือขั้นตอนคือการเก็บงานแล้วก็ อุปกรณ์ไม่ครบทำไปทีละรูปสองรูปเดี๋ยวผมให้ดูนี่ทำไปที่แบบเสร็จสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์หรอก ก็ได้ประมาณนั้น ขอน้ำ ครับรูปเนี้ยเยอะเลยมา เสร็จแล้ว ดูนี่น้ำพุ ก็ กูได้เพื่อนแล้วล่ะ แป๊บนึง อันนี้คือ3 มิติ5 มิติ5อะไรมันไม่รู้นะ หมาเล่นสนุก